สวัสดีกันค่ะ หลังจากห่างหาย เรื่องการเพาะปลูกไปนานนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกโดยใช้ อ่า เขาเรียกอะไร วัตถุดิบนะคะ หรือว่าส่วนมากเขาจะใช้กากมะพร้าวรองก้นนะ ก้นกระถาง แต่วันนี้เราจะใช้เป็นพวกใบไม้แห้งหญ้าแห้งนะคะ ใส่รอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวัชพืชนะคะ พวกหญ้าพวกวัชพืชสดเนี่ยนะคะ ใส่รองก้นกระถางนะคะ โดยเราจะใช้ดินถุงนะคะ เราจะใช้ดินถุงเนี่ยก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำเราก็จะรดน้ำเขา ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราก็จะรดน้ำเขาก่อนค่ะเพื่อไม่ให้ดินที่เราใส่ลงไปนะคะร้อน ส่วนวันนี้ผักที่เราปลูกก็จะเป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอมที่เราไปเอามานะคะ ไปเอามาจากที่บ้านนะคะ อันนี้เราก็จะปลูกใส่กระถาง ก็คือเราจะตั้งไว้บนกำแพงค่ะก็จะเป็นหอมบัวเลยหรือว่าหอมกินดอก เราก็จะปลูกกระถางหนึ่ง หลายต้นหน่อยนะคะ เพราะว่าจะปลูกสักประมาณสอง สองกระถางสามกระถางนี่นะคะ เพราะว่าหอมบัวเลยที่เราปลูก ก็ ไม่เหลือพันธุ์ ตอนนี้ก็มาเริ่มใหม่ค่ะ คนชอบปลูกนะคะ เลิกไม่ได้ค่ะ ช่วงเจ็บก็พักไปก่อน หายดีแล้วก็เริ่มใหม่ค่ะ ก็เพาะปลูกกันง่ายๆค่ะ แล้วจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูค่ะ